เคยคุยกับท่านผู้ชมไว้เมื่อครั้งที่แล้วเราทำไก่ที่เหลือจากไหว้เจ้ามาเนี่ยเห็นคุณคุณไหม
นี่ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟันกระดูกไก่ดูนะ
เฮ้ ไม่ได้ มีดหั่นไม่ใช่มีดสับ
อืมอืม
แกล้งกันนี่
อย่ามายืนใกล้ดิ
โอ้เวลาตักไอ้เราก็ถือเสร็จแล้วสบายไม่ต้องตัก
อ่ะ
เออไอ้คนตักก็สั่นไปเลยแล้ว
<laughs>
เอาละนี่เลยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับวันเสาร์สิบโมงเช้าแบบนี้พบกับรายการยอดเชฟไทยเสาร์นี้ก็พลาดไม่ได้เช่นเคยครับนี่ <laughs> คนแก่อยู่ตรงนี้แล้ว
เจ้ากันเท่ากันเจ้าเก่า
<laughs> เราก็จะมาทำเมนูที่จะเรียกว่าเหมือนกับเคยคุยกับท่านผู้ชมไว้เมื่อครั้งที่แล้ว
อืม
ว่าเราทำไก่ที่เหลือจากไหว้เจ้ามาเนี่ยเห็นคุณคุณไหม
นี่ใช่อันนี้เลยนี่เลยที่เราบอกไว้ว่าอะไรนะ
คุณนะ จำไม่ได้พูดได้ไงเนี่ย
เอามาต้ม กับผักกาดดอง
เออเราต้องทำต้มผักกาดดองเราบอกว่า
ใช่
เนื้อเนี่ยเราไปคั่ว
อืมคั่วเกลือ
คั่วเกลือ ที่เหลือเนี่ยป๋าก็กับแม่เราก็เคยทำใส่ผักกาดดองต้ม
ใช่
จากครั้งที่แล้วเนี่ยไก่คั่วเกลือเราเนี่ยเราฉีกเอาแต่เนื้อแล้วเป็นเส้นๆเส้นๆกันไหมครับแล้วเราก็จะมีตัวปีกตัวกระดูกที่เหลืออยู่แล้วเราก็บอกว่าเอ๊ะอีกอย่างหนึ่งนะที่เราทำแล้วมันทำได้อีกเนี่ยนอกจากเอาเนื้อไปคั่วแล้วเนี่ยไอ้กระดูกนี้ก็ต้มกับผักกาดดองได้นี่นี่ท่านผู้ชมเมนูมาอีกแล้วอยากจะให้พี่ชายทำเมนูแบบนี้ไหมครับไอ้ไอ้ปีกไก่ต้มๆ
อร่อยอร่อย ใช่
ผักกาดดองอ่ะ
ผักกาด
ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มาเลยนะครับว่าอยากจะให้พี่ชายผมทำเนี่ยเดี๋ยว คอมเมนต์มาสักเยอะๆหน่อยเดี๋ยวจะได้จัดให้ นี่ครับ
เข้าเข้าทางเลย
เข้าทางใช่ไหมอยากจะโชว์อยู่แล้วใช่ไหม
อืม
แฟนรายการ เอฟ ซี นี่เขียนขอกันไฟแลบเลยบอกอยากจะได้เมนูนี้แล้วทำให้ได้จริงนี่วันนี้มาแล้ว เขาเรียกว่าละไก่ต้มผักกาดดอง
ใช่
นะแต่ไม่ใช่ไก่สดนะไก่ต้มจริงๆนะไก่ต้ม
ไก่ต้มไก่ต้ม เพราะหลังจากที่เราไหว้อะไรพวกเนี้ยเสร็จเรียบร้อย
อ่า อืม
อ่าเนื้อเราก็บางส่วนเราก็เอาไปอ่าคั่วเกลือ
คั่วเกลือเราได้แล้ว
อ่าอันนี้อีกเมนูหนึ่งก็ต้ม
อ่า
ซดน้ำ
อ่ะ
กับผักกาดดอง
โอเคแล้วนี่ไก่นี่มันตัวเดิมป่ะเนี่ย <laughs> ใช่ไหม
ใช่
ใช่นะจริงๆไม่ใช่หรอกต้มไว้ก่อนแล้ว
ใช่ ต้มมาแล้ว
เออวันนั้นเราเล่นอกไปทั้งหมดแล้วใช่ไหม
ใช่อืม
ทีนี้เนี่ยเราเอาตัวใหม่มาต้มแบบนี้ก็อยากจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าถ้าเราเหลือจากคั่วเกลือมาแล้วเราก็จะมาทำต้มกับ
อืมผักกาดดอง
ผักกาดดอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอง
เอาเองเอาไป
อืมระวังน้ำโมโห
โอ้เดือดนี่มีน้ำโมโหโอ้โห
นี่เลย
เดี๋ยวไปหยิบชามานะ
นี่เลยมันมี
มันมีหลายอย่างไหม
มันมีหลายอย่างอ่ะมันมีอันนี้เค็มนะ
มีอะไรอีกอ่ะมี
แล้วอันนี้เป็นซีอิ๊ว
เอ๊ะผักอะไรนะ
คนละแบบกันนะ
ไม่ไม่ใช่ซีอิ๊วไม่เอา
มันมีสามอย่าง
ซีอิ๊วไม่เอา
มันมีมันมีสามอย่างดิ
โอ้เลือกเยอะจังเลย
อ่าเรากำลังจะบอกว่าเราที่เราใช้อ่าที่เราใช้นี่คือผักกาดดองเค็ม
ผักกาดดองเค็ม มามาผักกาดดองเค็มมา
อ่าใจเย็นดิพี่
โอ้โห
อ๋อนี่เลย
ไวใจร้อนนะ
นี่เลย
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวหาจานให้
ของโรซ่านะ
อ่ะ เดี๋ยวหมุนไปหมุนมาอยู่นี่เองจานอ่ะ
อืม
อ่ะเปิดแล้วก็หั่นเนี่ย วันนี้เราจะไม่ทำเราจะให้ผู้ใหญ่เขาทำ
นี่ไงเราต้องเอาชามนะครับรินน้ำก่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้น้ำด้วย
นี่ แต่จริงๆแล้วลาป้าก็ใส่ทั้งหมดเลยนะไม่ทิ้งเลยนะ
อืมไม่ทิ้งเลย
อืม
ของเราก็ใส่ทั้งหมดเฮ้ยกระป๋องเดียวไม่พอหรอก
ฮะ
ไม่พอหรอก
ไปเอาให้กล่องดิเปิดให้อยากได้อีกเนี่ย
อ่า ป๋องเดียวไม่พอ
เห็นไหม โอเคอ่ะเรามีผักกาด
นี่อีกกระป๋องหนึ่ง
โอ้โหลินคนลินน้ำไม่หมดอ่ะดินนี่เปียก
ของเขาเปิดง่ายนะรสชาติ
เอาลิ้นให้หมด
เดี๋ยวที่ต้องต้องค่อยๆเอาออกทีละหน่อยก่อน
โอ้ยออกหมดแล้ว
เวลาท่านเปิดต้องระวังขอบนะครับเนี่ย
คมนะ
มันจะคมนะต้องค่อยๆต้องค่อยๆเดี๋ยวไปโดนเข้า
ยิ่งกว่ามีดเลยนะ อืม เออจริงๆเอาออกแต่ตะแคงออกน้ำก็หยดใช่ไหม
ใช่
มันต้องกระป๋องต้องตรงเอาไว้ใช่ไหม
อืม
เอาเอาทำไป
อ่า
อันนี้อันนี้เราใส่รากผักชีกระเทียมไหม
อ่าบุบบุบอ่าบุบบุบ
บุบนะ
ใช่
อ่ะนี่นะบุบสักเท่าไหร่
อืม
ห้าสิบ
เอาไม่เอามีดอ่ะ
ไม่ต้องมีดบางมือ
มันเหนียวนะ
นี่ไง อะไรไม่ใช่ไก่นะ
อืม
กระเทียม
โอ้โหมีดเชฟไม่เดี๋ยวเดี๋ยวลองฟันกระดูกไก่ดูนะ
เฮ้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  ไม่ได้
<laughs>
<laughs> มีดหั่นไม่ใช่มีดสับ
อ่าผมเตรียมผมมาแล้ว
โอเค
ไอ้หั่นของหนาของแข็งเนี่ย
สองสี่หกเจ็ดเท่าไหร่พอไหม
อืม พอแล้วพอแล้ว
อ้าวเอาอีกอันแล้วกันรากผักชีนะ
กินอืมเรากินผักกาด
พริกไทยบุบไหม
ไม่ต้องบุบอะ
เหรอ
แต่ทั้งเม็ดอะแต่ไม่ต้องเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเดี๋ยวมันจะไม่เจอผักกาดดองมันจะเจอแต่พริกไทย
เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับใช่ไหม
ใช่
หั่นเป็นหรือเปล่าวะเถอะ
อืม เป็นที่
เป็นนะ
ต้มลงไปเลย
ฮะ
ใส่ลงต้มเลยน้ำตามตูดได้
ต้มอะไรอ่ะ ต้มอะไรอ่ะ
ผักกาดดองไง
ไก่อ่ะ
ก็ใส่ไปเคี่ยวไปที่น้ำผักกาดดองจะได้ออกไงรสชาติ
ไม่ใช่พูดถึงไก่ไม่ใช่พูดถึงกาดดอง
ไก่ไก่เดี๋ยวช่วยกันแกะไง
เออโอเค <laughs> พูดถึงไก่ไปบอกผักกาดดอง
เอาระวังมือ
เอ้า
ต้มเคี่ยวไปก่อนเลยนี่เอารสชาติก่อนเออหัวนี้ยังไม่ได้หั่นหัวนี้ยังไม่ได้หั่น
เอ้า เอ้า เอาตายแล้ว แน่แล้ว
เออ
แน่แล้ว เรียกว่ารู้พร้อมกันถูกไหมครับแน่แล้วอย่างนี้
อย่าไปรู้อย่าไปรู้เลยอะไรที่ไม่น่ารู้ก็อย่าไปรู้
ให้มันใหญ่หน่อยดิโอ้โหจะเคี้ยวติดติด
ครั้งที่แล้วก็ไข่ขาวแทนน้ำมัน
เออ <laughs> อย่าไปบอกใครเขานะ อุ้ยอุ้ย น้ำมันที่ไหนให้ไปหยอดไข่ซะไง
น้ำนี่ของเรา น้ำผักกาดดองเรานะไว้ตรงนี้ อ๋อมีดสวยเว้ยฮะ
อืม
ยี่ห้อไหนเนี่ยโอ้โห
อันนี้อันนี้อันนี้คมคม
ฮะคมๆเหรอ
คมมาก
อืม
คมมาก
ไอ้นี่เราเราเราใส่ทั้งนี้ไหม
ได้ แล้วเดี๋ยวบางส่วนก็ฉีกได้
หรือเราเรา นะ เอาออกทางนี้ดีกว่า ใส่นี้นะ
อืม
เนื้อเนื้อก็เก็บไว้เอากระดูกกระดูกไปใส่น้ำหวานกันก่อน
ใช่
สับ แม่เหมือนเคยขายข้าวมันไก่ไหม
ขายดิ
เคยไหม
เป็ดด้วย ไก่ด้วย
เป็ดด้วย
เป็ดด้วย
<laughs> ลูกชายร้านเป็ดระวังมือนะ
อืม
อื้อๆนะ
เนี่ยไหม เวลาถ้าเราเอาไปนี่เราก็ไปฉีกเอาเป็นเส้นๆใช่ไหม
อืม
อืม
ไอตัวที่แล้วเราฉีกหมดแล้วนี่นะ
อืม อืม อืม
แกล้งกันนี่
อย่ามายืนใกล้ดิ
โอ้
มีดเชฟอะเรียบร้อยไปแล้ว มีดเชฟอะ
ใช่แต่อยากจะบอกว่าตรงนี้เพิ่งหั่นเอาหั่นแล้ว
อืม
จะบอกว่าตรงนี้นะเด็กๆโอ้โหแย่งกันน่าดูเลยไอ้ตรงกระดูกอ่อนตรงอกเนี่ยโอ้โหเด็กๆนี่แย่งกันมากต้มให้สุกก่อน
แย่งกัน แย่งกัน
เดือดร้อนแล้วเดือดร้อนแล้ว
อืม
ใส่ไหม
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวก็ดู
มันก็เข้มข้นน้ำหวาน
แล้วนี่ทำไงหั่นไหม
อืม
หั่นไหมเนื้อไก่นี่หั่นไหมหรือฉีก
หั่นหน่อยก็ได้ ถ้าเป็นป้าเนี่ยแกก็
ฉีกฉีกหั่นนะ
จะหั่นฉีกๆงั้นไม่ค่อยชอบป้าไม่ชอบกินชิ้นใหญ่
อืม
ชิ้นเล็กๆเล็กๆไอ้กระดูกเนี่ย
ใช่ไหม งั้นก็หั่นเล็กนะ
กระดูกเนี่ยเราก็ ไม่ค่อยกินเราเอาน้ำหวานมันนะ
เหรอหั่นใหญ่อยู่สิเพราะไม่จะเพราะเดี๋ยวมันจะได้ออกได้ง่ายไง
อืม ใช่ อืม
มันใหญ่เลย
เลย
แต่เดี๋ยวจะตักออกกระดูกกับเนื้อก็ตักยากนะพอแล้วใหญ่ๆงั้นเนี่ยใหญ่ๆนั่นแหละ
อืม อืม มันจะเป็นกินกินไก่มันต้องมีกระดูกไง
เป็นไรอ่ะ
ไก่ไม่มีกระดูกมันก็กินไม่อร่อยอะ
ฮะ ใช่ป่ะ
ใช่
ตรงทั้งต้มทั้งน่องได้ไหม
นี่แหละ ได้ อันนี้เป็นของชอบของเด็กเลยนะน่ะ
โอ้ โอ้โหนะ
อืม
อ้าวคนแก่อย่างเราอดดิ
อืม
จะได้ให้เด็กๆกินง่ายหน่อย
อืม
เห็นไหม
ใช่
ต้มไฟอ่อนๆข้อสำคัญคือเวลาต้มเนี่ยต้องไฟไม่เดือดพล่านนะ ใช่ไหม
ใช่
เดือดพล่านแล้วมันก็ทำให้เรา
น้ำขุ่นด้วย
น้ำมันขุ่น เอาละโอ้โหไก่เต็มหม้อเลยทีนี้ อันนี้พอแล้วมั้งเนี่ยเอาไว้ฉีกกันบ้างฮะ
อืม อืม
นี่อันนี้หวานฉ่ำแล้ว ซีอิ๊วหน่อยไหม
แต่ที่
ก็ถึงเวลาปรุงรสนะเราก็ใส่
ใช่
ซีอิ๊วขาวโรโซเดียมของโรซ่าหน่อยเพื่อแต่งสี
อืม ต้องงั้นดิ
แล้วก็ได้ความหอมนะ
ใช่
เสร็จแล้วเกลือหน่อย อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ
ใช่ เราชิมก่อนเพราะเรามีน้ำ
เพราะ ชิมก่อนเพราะมีน้ำ
ของผักกาดดองอยู่
ผักกาดดอง เวลาเราต้มซุปเนี่ยข้อสำคัญก็คือว่าน้ำเดือดใส่กระเทียมรากผักชีพริกไทย
อืม
เสร็จแล้วเราใส่ผักกาดดอง
ใช่
แล้วเราค่อยเอาไก่ใส่เนี่ยพอเขาน้ำเดือดดีนะเอาไก่ใส่แล้วก็ลดไฟลงให้เขาเดือดเบาๆอย่างนี้นะ ในซุปเราเนี่ยค่อยๆเดือดเบาๆอย่างเงี้ยซุปก็จะใสนะ
ใช่
แล้วพอเขาเริ่มอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใส่
น้ำของในผักกาดดอง
เฮ้ยจำครั้งที่แล้วได้ป่ะ
อืม
เอาน้ำมันใส่อะเป็นไข่ขาวอะอันนี้อันเดียวกันป่ะ
อ๋อ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันอ่า
ไม่ใช่นะเอ ออันนั้นยังหัวเราะถึงวันนี้เลยอ่ะ
อืม
โจ๊ก
ก็น้ำมันกับไข่ขาวตั้งคู่กัน พอนี้เสร็จแล้วเราเพิ่มไฟขึ้นหน่อย
อ่าเดี๋ยวเราใส่ไฟ
อืม
เราใส่ไฟนิดให้เขาเดือดแต่ทุกครั้งเวลาเขาเดือดแล้วเนี่ย
ได้ใส่ไฟ
ให้ลดไฟแล้วเดือดเบาๆนะ
อืม
มันจะได้ไม่ขุ่นอันนี้เราไม่ได้ใส่ผักใส่อะไรเลยนะตอนที่ป้าใช้นะ
ไม่ ไม่เลย
นะ
อืม ที่จะเข้าได้ผักเดียวแค่นั้นน่ะคือผักขึ้นช่าย
ผักทิ้ง ออกขึ้นช่ายอ่ะเดือดแล้วแรงอย่างนี้แล้วลดไฟใช้ได้แล้วนะ
ได้แล้ว
ชิมไหมลองชิมดินี่ช้อนอยู่นี่เนี่ยเปิดลิ้นชัก
อ่า บอกแล้วอร่อย
อืมอาจจะไม่ใช่รสชาติที่จัดจ้านเกินไปแต่ก็ นี่ใส่เกลือไปหน่อยแต่ก็เป็นรสชาติของผักกาดดองแล้วก็ไก่แล้วก็มีกลิ่นของรากผักชีกระเทียมเอาอย่างเนี้ยทำท่าเฉยๆเอาเอ้ยดูเฉยจังเลยมานี่
เอาสิเอาสิ เออ ก็พี่พูดอยู่ก็
อ๋อ
เลยไม่กล้าหันไปหยิบชาม
อ๋ออ่ะตักเองเลย
อ่า
จ้องยังก็ต้องรอยังก็พระใส่บาตร
นึก นึกนึก นึกว่าจะตักให้ อื้อหือ
นี่แต่เราท่านผู้ชมครับเราไม่ได้ต้มนานนะเพราะว่าตัวซุปเนี่ยเราต้องการแค่ความหวานของเนื้อไก่ที่เขาสุกแล้วเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ผักกาดดองเนี่ยเราต้มนานมันก็จะเละเหมือนกันนะ
เละดิ เละ
เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เขาเละถึงจุดนั้นนะอยากให้มีกรอบๆหน่อย
มีกรอบๆแล้วก็
นะ ที่โครงอย่าไปตักโอ้เราไม่กินกันที่โครง
อืม เดี๋ยวสิครับมันติดก็พี่ไม่มีตะแกรง
อ๋อ <laughs> อืม
เลี่ยงเม็ดพริกไทยเลี่ยงอะไรพวกนี้เพราะเราใส่ไปเราก็ไปเขี่ยทิ้งอยู่ดี เราใส่ไปในหม้อคือให้ได้กลิ่นเฉยๆแต่จริงๆนะมันผูกก็ได้นะ
โอ้ รู้งี้เราผูกดีไหม ผูกนะ
อืม แต่เวลาแกะลำบาก
ก็อย่าไปแกะทิ้งทั้งผูกเลย
อืม
เดี๋ยวดิโอเค
อ่าอืม
โอเคโอเค เวลาตักไอ้เราก็ถือเสร็จแล้วสบายไม่ต้องตัก
อ่ะ
เออไอ้คนตักก็สั่นไปเลยแล้ว
<laughs>
เอาละนี่เลยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ไก่ต้มผักกาดดอง
ไก่ต้มผักกาดดองนะต้องย้ำอีกทีนึงแต่ว่าเดี๋ยวมาชิมกันเลยครับ
ใช่ อ่า
โอ้โหร้อนนะ
ร้อนก็กูจะถือมึงไม่ให้ถือ ชิมดู
ชิม ชิมดูก่อนแล้วชิมได้ไหมไม่ใช่ชิมแล้วดู
เพราะ ทั้งสองอย่างต้องดูแล้วชิมไม่งั้น
ชิม ชิมดูไม่ได้ต้องดูชิมหรือดูชิมชิมดู
อืม ชิมดูที่
สดไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกถึงตอนที่เราเด็กๆนะเมื่อกี้หลับตานะเพราะอยากจะรู้ว่ามีฟีลลิ่งเดียวกันไหมสดไปแล้วแล้วก็จะมีรสชาติของซุปที่มันหอมไก่
อืม แล้วก็
แล้วตัว
ตัวผักกาดดองอืม
ผักกาดดองที่เราไม่ได้เปื่อยนะ
ใช่ยังคงรสชาติมันอยู่
แล้วก็มีเคี้ยวกรึบกรึบกรึบหรือไม่นะข้าวสวยคดมาจากหม้อใส่ใส่ชามไว้นะแล้วก็น้ำซุปนี่ใส่ลงไป
ใช่ร้อนๆนะ ราดลงไป
แล้วก็เหมือนกับคล้ายๆข้าวต้มในมือ
อืมใช่ใช่
<laughs> เหมือนข้าวต้มในมือเนี่ย
ใช่
ตักลงไปแล้วก็กินผักกาดไปด้วยแล้วกินซุปนี้ไปด้วยโอ้โหอร่อยมากเลยนะ
อืม เขาเรียกเขาเรียกคล้ายๆกับข้าวจานน้ำเหมือนกับเหมือนกับข้าวข้าวสวยเดี๋ยวนี้
อธิบายหน่อย เออ
มันคล้ายข้าวต้ม
อ่า
แล้วก็เอาน้ำซุปอันเนี้ยมาใส่
อ่า
แล้วก็ซดได้แต่ถ้าข้าวจานน้ำจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นข้าวแล้วก็ใส่น้ำเย็นกินกับปลาเค็ม
โอ้คนแก่นี่เยอะ
อ่าใช่
มัน นี่ทิ้งไว้ก็จะอยากจะให้ทำอาทิตย์หน้าหรือ
แล้วมันมีอีกมันมีอีกนะสมัยก่อนเนี่ยเขาทำกันเนี่ยคือเอาผักกาด
หรืองวดหน้าอีกสิ
ดองอันเนี้ย
อ่า
เปิดแล้วก็หั่น
อืม
บางๆหน่อยนะ
อืม
ตามวงเฮฮา เขาก็จะน็อกน้ำแข็ง
อ๋อ
อืมแล้วก็ใช่แช่เย็นแล้วก็เฮฮากันไปด้วยก็เอาอันนี้
แช่เย็น แช่เย็น กึบไปกึบมาด้วยนะ
แหนมเออแหนมกันไปโอ้โหสุดยอด
โอ้โห แล้ว
นี่นะ
<laughs> นี่นะ
แต่แต่ไม่ทำให้ดูนะครับต้องทำเอง
มันเดี๋ยวเมา
ใช่
มันเฮฮาเนี่ยมันเมา
ใช่อันนั้นเนี่ยพอเราได้อันนี้ขึ้นมาแล้วมันก็พร้อมกับรสชาติ
<laughs> อืม
บ้านๆที่อยู่ในความ
นี่ว่าอาหารบ้านๆแบบนี้
ในความทรงจำของเรานะพอเวลาเราทำทีเราก็นึกถึง
ใช่ไหม
อ่าสมัยก่อนที่เราอยู่กับครอบครัวที่สมบูรณ์ที่เต็มยังอยู่กันครบ
อ๋อใช่ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนะ
มันก็ ใช่มันก็ยังนึกถึงใช่
เรานี่เด็กๆสองคนนะ เออยังจำได้
มีสี่คน
ถึงบอกเวลากินเมื่อกี้นะตักไปปุ๊บนะแล้วก็กินแล้วหลับตาเนี่ยก็นึกถึงตอนที่เราเด็กๆได้กินนะ
ก็นึกถึง ใช่ใช่
อ่านี่แหละ ก็คือเมนูบ้านๆที่เราเอามาฝากท่านผู้ชมกัน
อืม ใช่ครับ
นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูละแต่ว่ายังมีบ้านๆแบบนี้อีกหลากหลาย
นี่ยังมีครับ
ซึ่งรายการยอดเชฟชัยจะพาคนแก่คนนี้ มาช่วยบรรยายครับไอ้บ้านๆแบบนั้นเป็นยังไง
<laughs>
<laughs> นะครับก็ขอบคุณพี่ชายด้วย
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สิบโมงทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook ของยอดเชฟไทยครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับเมนูของคนบ้านๆ อาหารบ้านๆก็จะมาท่านผู้ชมได้ชมกันเกือบๆทุกวันเสาร์ละครับวันนี้เอาละลาท่านผู้ชมเลยนะ
อ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ